เก้า สุภัสราโพสต์ขายกระเป๋าแต่เสื้อแหวกอกแย่งซีนไปเต็มๆ ขึ้นแท่นสาวฮอตอีกหนึ่งคนสำหรับนักแสดงสาวเก้า สุภัสรา เพราะว่าช่วงนี้งานก็เยอะเห็นหน้าเก้า สุภัสรามากขึ้นตามโซเชียล แถมยังโสดด้วยก็เลยยิ่งฮอตมากขึ้นไปอีก โดยล่าสุดสาวเก้าได้โพสต์ภาพสวยโพสต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนม แต่งานนี้ดูเหมือนว่าทุกคนแทบจะไม่ได้ดูสินค้า เพราะว่าความแซ่บของเก้าที่ใส่ชุดยีนทั้งชุด แต่ดึงดูดสายตา พอท่อนบนที่ใส่เสื้อแหวกอกโชว์ผิวขาวๆ งานนี้ทำเอาโดยเฉพาะหนุ่มๆเข้ามากดไลค์ให้เก้า สุภัสรากันรัวๆ เพราะความแซ่บไม่เบา เสื้อแหวกอกตัวนี้แย่งซีนไปเต็มๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ